ตอนนี้ผ่านขั้นตอนการไต่สวน เสร็จแล้วที่สบายใจที่สุดก็คือ ศาลรับฟ้องนะครับ ก็ถือว่า บอกแล้วว่า มีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีหกสิบห้า ให้ใช้เงินเดือนไป ก็คิดอย่างนั้นแหละเราเองก็จะปฏิบัติไปเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ แต่ก็ถ้าสถานการณ์ผ่อนคลายขึ้น พอตรงนี้ก็คือทำให้เราก็ได้เปรียบท่านคณะกรรมการ ชมรมอสมนะครับ ตั้งแต่ระดับ ตำบลแล้วก็หมู่บ้านด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ เป็นห่วง แล้วก็ให้กำลังใจ นะครับ บัดนี้ก็ครบหนึ่งปีที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมา ก็อยู่ในความ มุ่งมั่นแล้วก็อดทน สู้กับ ความเป็นจริง และความบริสุทธิ์ยุติธรรมของขบวนการทุกขบวนการ ก็คือ ในส่วนของขบวนการทางกฎหมาย นะครับ ก็ ผมก็ได้ดำเนินการปกป้องสิทธิ ในการที่ถูกทำร้ายร่างกาย ที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานไวยาวัจกรของวัดบุญสัมพันธ์ นะครับ ก็ดำเนินการตามกฎหมายไป นะครับ แล้วก็ ปกป้องสิทธิในเรื่องของการถูก กล่าวหา ในสิ่งที่ ไม่มี ข้อมูล เขาก็เรียกว่าก็ไม่เป็นตามที่ถูกกล่าวหา นะครับ แล้วก็ สื่อไปในเรื่องของ สื่อสารในเรื่องของ ภาพ ทางโซเชียลต่างๆ หรือเป็นข่าวต่างๆนะครับ วันนี้ก็ครบหนึ่งปีแล้ว ในส่วนของกระบวนการยุติธรรม ตอนนี้ ผ่านขั้นตอนการไต่สวน เสร็จแล้ว ตอนนี้ศาลได้ประทับรับฟ้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่ากระบวนการยุติธรรม ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับ ในเรื่องของปกป้องสิทธิในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งหลังจากนี้ผมถือว่า ผมไม่ต้องไปชี้แจงอะไรว่าผมผิดผมถูก ผมให้มันเป็นกระบวนการของของศาล ผมที่สบายใจที่สุดก็คือ ศาลรับฟ้อง ทุกมาตราก็คือ สามมาตราหมิ่นประมาท ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานนะครับ แล้วก็เอานำเข้าข้อมูล อันอันเป็นไม่เป็นความจริง ตรงนี้ก็ให้ ศาลจะพิจารณาโทษจำเลยยังไงก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลนะครับ ตรงนี้ก็ว่าไปตามนั้น ก็ผมก็ดีใจ ที่ที่ได้ถามเนี่ยอย่างน้อยก็ผมไม่สามารถไปชี้แจงได้ทุกคนว่ากระบวนการเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากผมไม่ ไม่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยศาลก็คงยังไม่รับตอนนี้ถือว่าสบายใจแล้วประเด็นที่หนึ่งก็คือโอเคนะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อการปกครอง ในฐานะที่ ผมเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ นายวันชัย ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่คนมอง นะครับที่จริงผมก็คิดอย่างนั้นผมก็ไม่ใช่คนใหญ่โตอะไร นะแต่ที่มีความรู้สึกก็คืออย่างที่องคาพยพผมเนี่ย โดยตำแหน่งเนี่ย ผมเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือได้รับการเลือกตั้ง คะแนนมาอันดับหนึ่งทุกครั้ง จาก จากผลการเลือกตั้งมาสิบกว่าปีแล้ว ประเด็นที่สอง ผมเป็นประธานอสมของอำเภอบางละมุง ซึ่ง มีผมใช้คำว่าผู้ที่ องคาพยพของผมเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ทั้งทั้งที่จะต้องดูแลก็ถือว่าก็ไม่ใช่เล็กในส่วนของ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นความสง่างามต่างๆมันก็ต้องให้เกิดขึ้น ประเด็นที่สองผมเป็นประธานรองประธานอสมจังหวัดชลบุรี ซึ่งเพื่อนที่เป็นประธานระดับจังหวัดด้วยกันเนี่ย ก็จะถามว่าเรื่องเป็นยังไงมั่ง เราก็ตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่เพื่อความสง่างามต่างๆเนี่ย ผมก็ต้องเคลียร์นะครับ ก็ ในที่สุดผมก็จะเป็นอุปนายกสมาคมอสมจังหวัดชลบุรีด้วย ทีนี้ภาพประมวลทั้งหมดเลยเนี่ยผมก็เลยต้อง ก็ต้องมาคำนวณแล้วว่าการที่เรามีตำแหน่งตรงเนี้ย ถ้าตัวเราไม่บริสุทธิ์ ตัวเราไม่โปร่งใสเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมนะครับที่ที่จะอยู่กับตำแหน่งตรงนี้หรอกเพราะว่ายังมีหลายๆท่านที่มีศักยภาพเป็นคนดีเยอะแยะไป ถ้าหากผมเป็นคนมัวหมองเนี่ยผมไม่เหมาะสมผมก็เลยใช้กระบวนการ ยุติธรรมพิสูจน์หนึ่งเรื่อง ขบวนการ อำนาจหน้าที่ของที่ผมถูกกระทำ ผมก็ได้ดำเนินการไปในส่วนของกรมการปกครองต่างๆซึ่ง ตอนนี้ผลนะก็ออกมาแล้ว แต่มันเป็นเอกสารลับ ผมก็ไม่สามารถเปิดเผยได้อีกนะครับตั้งแต่จังหวัดหรืออำเภอ ว่าได้ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปแล้วฉะนั้นบัดนี้ ผมก็จะ มีความว่า อยากจะให้ อำเภอและก็จังหวัด เปิดเผย เอกสารที่ที่ได้สอบผม เพื่อความบริสุทธิ์โปร่งใสของผมด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะต้องอาศัย อสมเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าอยาก เห็นผลการสอบของกรมการปกครองเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะให้เอกสารไปลงชื่อให้ผมทีไม่ได้เกี่ยวกับคดีความนะไม่ได้เกี่ยวนะ เพื่อที่จะเป็นบางทีผมตัวเล็ก คนเดียวเนี่ยไปยืนร้องว่าขอดูเอกสารมาและเอกสาร มันก็อาจจะไม่มีพลัง ผมก็จะอาศัยพลังของอสมนี่แหละเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของอสมด้วยถ้าผมมัวหมองคนหนึ่งมันก็มันทำให้พวกท่านเสื่อมเสียด้วย ผมก็ต้องการว่าอย่างน้อย จังหวัดหรืออำเภอเนี่ยนะครับถ้าเปิดเผยข้อมูลให้เรา ผมก็จะได้ผมไม่ต้องมานั่งบอกทุกคนว่า เอ่อผมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้หรอกผมก็แจกตามเอกสารเพราะผมเคารพกติกาของทั้งสากล เอ่อทั้งชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าเราอยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ นะผม จะฝากประธาน ตำบลแต่ละที่เนี่ยไปให้อสมเซ็นชื่อให้ผมหน่อย เนาะได้นะได้ไหม ได้นะโอเคอ่าถ้าได้ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
ได้
อ่าโอเคเพื่อ
ได้ครับ เออได้ครับทุกข้างเลย
ไม่ ไม่มีผลทางกฎหมายกับกับสิทธิของอสมนะไม่มีผมยืนยันไม่มีเพียงแต่ว่า ก็ร่วมผมคือผมอยากอยากดูเอกสารเปิดก็ถ้าว่าอสมก็อยากดูด้วยใช่ไหมก็แค่นั้นเอง
เมืองพัทยา
แล้วผมก็
ด้วย
ถ้าได้ผมคือผมขอโทษวันนี้ผมมาเนี่ยผมได้แต่ วันชัยรับ ร้องรับมันมีแต่เอกสารลับอะแล้วผมจะไปเปิดเผยผมก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำหนังสือไปที่อำเภอ แล้วก็จังหวัดให้เขาเปิดข้อมูลโอเคนะ ตามนี้เนาะ
เราเรายังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาต้องรับอ่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ผมก็เลยเปิดเผยไม่ได้ไงนะโอเคนะ
ทำไม ในเมื่อคดีมันสิ้นสุดมันก็เปิดเผยได้ทำไมต้องต้องรับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราแยกเราแยกในส่วนของไอ้นี้คดียังไม่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ตัดสินคดีก็ว่ายังว่าไปแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของของ
อ๋อ ยังเป็นรับอยู่คดีไม่ได้ตัดสิน
ของกรมการปกครอง
อ๋อ
เอ่อกรมการปกครองในฐานะที่ที่ผมก็เป็นสมาชิกสภาด้วยและเป็นหัวหน้าองค์กรต่างๆแค่นั้นเอง นะโอเคนะก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ ให้ความร่วมมือในการทำงานได้ดีเสมอมานะครับ